สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูบ้าบิ่นกล้วยค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากล้วยจี่กระทะนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วเนื้อที่ได้นี่เลยค่ะ เหนียวหนุบนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆนะคะ confirm เลยว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ แล้วกัดเข้าไปนะคะ ก็จะได้ความกรุบของมะพร้าวนะคะ แล้วก็ความหวานของตัวกล้วย มันอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวกล้วยค่อนข้างที่จะงอมนะคะ ใครมีกล้วยเยอะไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะขึ้นไว้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงนะคะ แต่จะเน้นเรื่องตัวกล้วยนิดนึง กล้วยค่อนข้างจะสุกงอมนะคะ อย่างที่เห็นว่าเปลือกค่อนข้างดำเลย เห็นไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปอกกล้วยของเรากันค่ะ กล้วยนะคะ งอมเนาะ อย่างที่บอกก็จะปอกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลือกเนี่ยก็จะติดกับตัวเนื้อค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเบามือในการปอกนะคะ แล้วก็ปอกออกให้หมดเลยนะ คืออย่าให้มีเส้นๆตรงไหนช้ำตัดออกค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกให้เกลี้ยงเลย ตรงไหนมีดำๆช้ำๆตัดออกไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเขาค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่แบบนี้เลย เพื่อที่เราจะเอาเขาไปขยำอีกรอบนึงนะคะ ยิ่งหั่นชิ้นเล็กเราก็จะยิ่งขยำง่ายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกกล้วยของเราต่อจนเสร็จเลยนะคะ พอเราปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการขยำค่ะ เราก็จะขยำเขานะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ ใครมีเครื่องปั่นจะใช้เครื่องปั่นอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่เราจะใช้มือนี่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขยำจนละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ขยำพอหยาบๆก็พอค่ะ นี่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ พอเขาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ขยำเบาๆเนาะ เราก็ตามด้วยแป้งค่ะ แป้งมันก่อนนะคะ ก็ค่อยๆขยำเขา นวดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ตัวกล้วยกับแป้งเข้ากันดีก่อนนะ เราจะค่อยๆทยอยใส่แป้งนะคะ ทีละอย่างลงไปนะคะ จะไม่ใส่ไปทีเดียวนะ เพราะว่าแป้งเขาค่อนข้างเข้ากันยากนะคะ ก็ค่อยๆใส่ทีละอย่างไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ตรงแป้งนี่ใครจะถนัดใส่แป้งข้าวเจ้าก่อนหรือแป้งมันก่อนอันนี้ได้หมดนะ ไม่จำเป็นต้องมาใส่ตามในคลิปก็ได้นะคะ นี่พอขยำเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตัวน้ำตาลมะพร้าวนี่ใครจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายเลยค่ะ ส่วนผสมหรือว่าความหวานเนี่ยก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ แต่คือถ้ามีน้ำตาลมะพร้าวเขาก็จะหอมเนาะนี่ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆทยอยใส่ตัวหัวกะทิลงไปนะคะ เพิ่มความหอมมันนะคะ ใครไม่มีหัวกะทิ ก็ใช้น้ำเปล่าได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนได้ แต่ว่า ก็จะไม่ได้กลิ่นหอมของกะทิ แล้วก็จะไม่ได้ความมันของเขาแค่นั้นเองนะคะ ในกรณีที่ใครหากะทิยากนะ นี่ค่ะ พอเทลงไปแล้วเราก็ขยำให้เขาเข้ากันดีค่ะ ดูเหมือนเนื้อเขาแฉะนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้แฉะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัว มะพร้าวลงไปนะคะ นี่เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะ ตัวมะพร้าวทึนทึกเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่อย่าให้มากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ตัว ขนมจะแห้งนะคะ ก็อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ไม่น่าจะเกินสองร้อยกรัมใส่ได้ค่ะ นี่เราก็ค่อยๆนวดค่อยๆขยำ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปจี่ในกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ วันนี้เราใช้กระทะเทฟลอนนะคะ สะดวกดี แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เกลี่ยนะคะ ให้ทั่วนะ เราจะใช้แค่รอบแรกเท่านั้นค่ะ ตัวน้ำมันนะคะ ใช้นิดหน่อยเอง นี่ค่ะ พอเกลี่ยแล้วนะคะ พอกระทะร้อนให้เราเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวกล้วยของเราลงไปจี่ในกระทะได้เลยค่ะ นี่อันนี้ใหญ่ไปนะคะ พอดีวันนี้เราจะทำชิ้นพอดีคำนะคะ สำหรับตัวชิ้นใครจะทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กยังไงอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ตามชอบเลย นี่ค่ะ ค่อยๆใส่เขาลงไปนะคะ อย่าลืมนะให้เบาไฟเป็นไฟอ่อนด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะคะ เพราะว่า กล้วยนะคะก็มีความหวานแล้วเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็จะไหม้ง่ายนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะ พอด้านล่างเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะกลับด้านเขาค่ะ เหลืองไม่ต้องให้เหลืองเข้มนะคะ นี่ประมาณนี้ก็พอ เพราะว่า เราจะใช้ไฟอ่อนเนาะ เราจะใช้วิธีกลับไปกลับมามากกว่าค่ะ เราจะไม่ทิ้งไว้ให้ด้านใดด้านหนึ่ง คือสีเข้มนะคะ นี่เราก็จะกลับไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ กลับจนเสร็จเลย เราก็จะกลับไปกลับมาประมาณสองรอบสามรอบได้ค่ะ นี่ให้เขาสีเข้มขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ นี่จัดใส่จานได้เลย จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมตัวน้ำกะทิที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตัวมะพร้าวนะ นี่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครมีกล้วยเยอะๆนะ เมนูนี้แนะนำมากๆ แล้วก็น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ นี่ สีก็กำลังพอดีนะคะ สีไม่ต้องให้เข้มไปกว่านี้นะคะ แบบนี้กำลังน่าทานเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ เนื้อที่ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเหนียวค่ะ นี่เหนียวหนุบแบบนี้เลย เหนียวหนุบนุ่มนะคะ จะบอกได้แค่นี้ว่าอร่อยมากๆ กัดเข้าไปนี่คือได้ความกรุบกรอบของมะพร้าว แล้วก็ได้หอมนะคะ หอมกะทิที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตัวกล้วยนะคะที่หวานกำลังพอดีนะคะ บอกเลยค่ะว่าเมนูนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ ถ้าใครทำขายนะ confirm เลยว่าลูกค้าติดใจแน่ๆ ก็คือแล้วเขาก็ทำง่ายมากๆด้วยนะ นี่ค่ะ ดูเนื้อด้านในคือเหนียวถึงด้านในเลยนะคะ อร่อยมากๆ เย็นแล้วก็อร่อยนะ เย็นแล้วก็ยังอร่อย confirm เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ